โอเคขอที่เราจะเห็นได้อ้าวมาได้ไงเนี่ย
ทำอะไรอยู่ ทำอะไรอยู่เนี่ย
สวัสดีค่ะพบกับช่อง BOUK พรมแสงนะคะ
จะไปเลาะทำไม
ส่วนวันนี้เราก็จะมารีวิวของกันนะคะและส่วนไม่ธรรมดาเพราะเรามา แอบพี่ถ่ายนะคะ โอเคขอที่เราจะเห็นได้อ้าวมาได้ไงเนี่ย
ทำอะไรอยู่ ทำอะไรอยู่เนี่ย
ของเล่นเอาขนม
แอบมารีวิวของ
ที่เห็นใช่ค่ะ
เป็นแบบไหนนะ
จะเป็นแบบนี้นะคะ
นี่
โอเคค่ะน้องๆอยากได้อันไหน
มีทั้งหมด29นะคะ
ใช่ น้องๆอยากได้อันไหนคอมเมนต์มาใต้ด้านนี้เลยนะคะ
ถ้าอยากได้ไหนก็คอมเมนต์ ใต้คลิปเลยนะคะว่า สนใจสติกเกอร์แบบรูปไหนนะคะแบบไหนนะคะ ก็จะมีรูปผีเสื้อนะคะ
ผีเสื้อแล้วก็แมวนะคะแล้วก็
รูปผีเสื้อแล้วก็รูปดอกไม้ต่างๆนะคะนี่
มีขนด้วย
ขนสัตว์อะไรขนนกอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็มีพวกแมวน่ารักน่ารักจุกจิกแบบนี้นะคะนี่
ให้แปะให้น้องนะคะน้องขอ แล้วเราก็แปะไปด้วยไม่ยินนี้นะคะ งั้น เรามาแปะกันเลยนะคะ
งั้นเรามา
อยากได้อันไหน ได้ไหน
เลือกดีกว่าว่าอยากได้ไหน
เอาน้องขอแมวน้องขอแมว
ดอกไม้กัน
แมว กันไกล
ที่เราจะเอาก็คือแมวนะคะแมวกับดอกไม้นะคะงั้นเรามาลอง แปะกันเลย งั้นเราก็เลือกกันคนละ
นะคะของน้องนะคะเป็นแมวน้อยนะคะ
เป็นแมว
ส่วนดอก
พี่ก็จะเป็นดอกกุหลาบแบบนี้นะคะนี่
งั้นเรามาแปะเดี๋ยวแปะตรงขาดีกว่า
งั้นเรามาลองแปะกันดีกว่านะคะ อันดับแรกก็เป็นรูปแมวนะคะของน้องค่ะ
กิน
แปะไว้ที่
น้ำ
ต้นขากันนะคะ เราลองมาดูนะคะว่าเป็นรูปแมวหรือเปล่านะคะ
แล้วก็เอาน้ำชุบนิดหน่อยนะคะงั้นระหว่างที่เรารอนะคะ
งั้นจะติดตรงไหนดีจะติดตรงนี้ก็แล้วกันนะคะว่าจะออกมาเป็นแบบไหนนะคะ
เวลาไปฉีดวัคซีนนะคะก็จะได้รู้นะคะว่าเราฉีดตรงไหนนะคะ
เสร็จแล้วก็เอาน้ำแปะเลยค่ะ
น้ำวิเชติดยาวจริงๆติดยาวจริงๆนะคะ มันกระป๋อง
โอเค
โอ้โห ทุกคน ของน้องเริ่มออกแล้วค่ะ เรามา น้องขอแกะก่อนเลยนะ
เอาแกะให้เขาดู
มีใครดูแน่
เรามาลองแกะดีกว่า ว่าของน้องจะออกมาเป็นแมวเปล่า เป็นแมวแล้วไปของพี่นะคะ
น่ารักมาก
ของพี่รอก่อนนะคะว่าเป็นแมวก่อนนะ งั้นมานับพร้อมกันนะคะ ว่าจะออกมาเป็นรูปดอกกุหลาบเต็มดอกหรือเปล่าคะ1 2 3อุ้ยยัง
โอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดี๋ยว
โอ้ย
อีกรอบนึงนะคะ
มันคือ อะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ประมาณนี้นะคะนี่
มันขาด
ลักษณะก็จะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะมันดูไม่เต็มดอกนะคะ เต็มดอกฝั่งเดียวนะคะอีกฝั่งหนึ่งก็ไม่ค่อยเต็ม
โอ้ยสุดของน้องโอ้ my god ไม่นะ ไม่นะ
เอาลองถ่ายให้เขาดูเอาอันนี้ก็ลอกเหมือนกันนะคะดูค่ะดูของน้องนะคะลอกหมดเลยนะคะก็จะออกมาเป็นแบบนี้ดูท่าทางมันจะลอกแล้วนะคะ มันก็เลยได้ลักษณะแบบนี้
แล้วก็เป่าเป่า เกิด
ลองเป่าให้มันแห้งนะคะว่าเป็นแบบไหนนะคะ ลองเป่าดีกว่าค่ะ นี่ประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะทุกคนจะชื่นชอบกันนะคะถ้าคนชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้กับช่อง BOUK พรมแสงด้วยค่ะ รับรองไม่ผิดหวังค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะบายพบกันใหม่ครั้งหน้านะคะว่าจะเอาอะไรมารีวิวนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะบาย